ไปดูแผนระยะ สาม ปี แผนกลยุทธ์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ ระยะ สาม ปีที่ว่าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณภากรปีตะธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการ พร้อมผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมแถลงแผนกลยุทธ์ของตลาดหลักทรัพย์ระยะ สาม ปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ภายใต้แนวคิดเชื่อมโยงตลาดทุน มุ่งสร้างโอกาสใหม่ ผ่านกลยุทธ์ สาม ด้านครับ คือ หนึ่ง เชื่อมโยงโอกาสทุกภาคส่วน สอง พัฒนานวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกคนไว้วางใจ สาม ส่งเสริมความยั่งยืนด้านการเงินเพื่อคนไทย เพื่อสร้างตลาดทุนปัจจุบันควบคู่กับโลกอนาคต เชื่อมมิติการลงทุนและมิติความยั่งยืนของภาคธุรกิจและสังคมให้เติบโตไปพร้อมกันครับ การดำเนินงานตามแผนงานจะมีทั้งการส่งเสริมการระดมทุน ผ่านการเสนอขายหุ้นจดทะเบียนใหม่แก่ประชาชนครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ นะครับ การจดทะเบียนของบริษัทจากต่างประเทศ มุ่งพัฒนาแหล่งระดมทุนสำหรับธุรกิจเพื่อสังคม เอส เอ็ม อี และ Startup ด้วยการต่อยอดจาก Live Platform ไปสู่ Live Exchange ซึ่งจะทำให้เป็นตลาดสำหรับการระดมทุนของ เอส เอ็ม อี และ Startup นะครับ คาดว่าจะเปิดซื้อขายได้ภายในไตรมาสหนึ่งปีนี้ครับ ยกระดับคุณภาพของบริษัทจดทะเบียน โดยการบ่มเพาะให้เป็นบริษัทที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนหรือ อี เอส จี Investment Stars ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรในตลาดทุน เพิ่มการเข้าถึงการลงทุนที่ง่ายขึ้น ด้วยกระบวนการเปิดบัญชีที่มีประสิทธิภาพนะครับ เช่นการเปิดบัญชีออนไลน์ การทำ เค วาย ซี ออนไลน์เพิ่มมากขึ้นครับ โดยในปีที่ผ่านมานั้น พบว่ามีนักลงทุนเข้ามาเปิดบัญชีใหม่มากถึง หนึ่งล้านหกแสน บัญชี เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะครับ พร้อมทั้งส่งเสริมผู้ลงทุนบุคคล ใช้เทคโนโลยีช่วยในการซื้อขายเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้ลงทุนรุ่นใหม่ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช้เงินลงทุนขั้นต่ำน้อยนะฮะ รวมทั้งเชื่อมโยงโอกาสการลงทุนในต่างประเทศเช่น อี ที เอฟ ดี อาร์ ดี ดับเบิลยู และ Fractional Products นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ซื้อขายได้ต้นไตรมาส สาม ของปีนี้นะครับ นอกจากนี้ครับ ยังเตรียมพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ เชื่อมต่อกับการซื้อขายจากสินทรัพย์ในปัจจุบันไปสู่สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ คาดว่าจะเปิดให้บริการศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทย หรือว่า ที ดี เอ็กซ์ นะครับ ภายในไตรมาส สาม ของปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากที่คาดว่าตลทเนี่ยจะได้รับใบอนุญาตในการจัดตั้ง ที ดี เอ็กซ์ จากกลต.ภายในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้งรายละเอียดว่าสินค้าตัวแรกคืออะไรนะครับ แต่ต้องเป็นโทเค็นที่มีอะไรมาอ้างอิงนะฮะ ก็เป็นความพยายามเชื่อมโยงทั้งตลาดทุนปัจจุบัน แล้วก็เพิ่มช่องทางการลงทุนที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนด้วยนะครับ สำหรับแผนงานด้าน ไอ พี โอ ในปีนี้นะครับ คาดว่าจะมีหุ้นที่เสนอขาย ไอ พี โอ ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วครับ ปัจจุบันมีบริษัทที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณามากกว่า ยี่สิบ แห่งนะครับ ทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดรวมหุ้น ไอ พี โอ นะฮะ มีมูลค่าสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น เอ่อ สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะฮะสูงสุดเป็นอันดับเจ็ดของเอเชียเป็นอันดับสิบแปดของโลกนะครับนอกจากนี้ยังมีสภาพคล่องสูงสุดในอาเซียนต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาทด้วยกัน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลทยังฝากสามประเด็นถึงภาครัฐไว้พิจารณานะครับกรณีจะจัดเก็บภาษีการขายหุ้นนะฮะหนึ่งก็คือความเหมาะสมของอัตราการจัดเก็บภาษี
ค่ะ
สองประเภทของการซื้อขายที่ควรจัดเก็บภาษีและสามระยะเวลาการประกาศบังคับใช้ที่ให้โอกาสนักลงทุนเนี่ยได้ทราบล่วงหน้าแล้วก็เตรียมตัวรองรับมาตรการภาษีที่จะนำมาใช้หรือพิจารณานะครับช่วงเวลาในการจัดเก็บภาษีให้มีความเหมาะสมนั่นเองนะฮะ
ค่ะ